ผู้ประกอบการหรือร้านค้าที่มีป้ายนั้น มีหน้าที่ต้องเสียภาษีป้ายด้วย โดยป้ายที่เข้าข่ายต้องเสียภาษีนั้น คือป้ายแสดงชื่อ ยี่ห้อ หรือเครื่องหมาย หรือโฆษณาการค้า ดังนั้นป้ายที่ไม่มีการแสดงข้อความหรือสัญลักษณ์ใด เช่น ป้ายไฟหมุนหน้าร้านเสริมสวย จึงไม่เข้าข่ายป้ายที่ต้องเสียภาษี สำหรับป้ายที่ติดอยู่ในอาคาร ถ้ามีขนาดพื้นที่ไม่เกิน สาม ตารางเมตร จะได้รับการยกเว้นไม่ต้องเสียภาษี แต่ในกรณีป้ายสติ๊กเกอร์ติดกระจก ที่หันตัวอักษรออกเพื่อให้บุคคลภายนอกมองเห็น ไม่ถือเป็นป้ายภายในอาคารที่ได้รับยกเว้น จึงต้องเสียภาษีป้าย โดยป้ายแต่ละป้ายจะถูกเก็บภาษีในอัตราที่แตกต่างกัน ตามประเภทและลักษณะของป้าย โดยแบ่งประเภทของป้ายตามภาษาและตัวอักษรที่แสดง คือ หนึ่ง แบบอักษรไทยล้วน สอง แบบที่มีอักษรไทยปนกับอักษรต่างประเทศ หรือรูปภาพ หรือเครื่องหมาย และ สาม แบบที่ไม่มีอักษรไทย และมีอักษรไทยอยู่ใต้หรือต่ำกว่าอักษรต่างประเทศ ซึ่งกรณีที่ป้ายมีแต่ตัวเลข เช่น เบอร์โทรศัพท์ ไม่จัดอยู่ในป้ายประเภทใดเลย เพราะตัวเลขไม่ใช่ชื่อ ยี่ห้อ หรือเครื่องหมาย จึงไม่ต้องเสียภาษี และอัตราภาษีป้ายยังจัดเก็บตามลักษณะของป้าย แบ่งเป็นสองลักษณะก็คือ แบบเคลื่อนที่หรือเปลี่ยนได้ คือ ข้อความ ภาพ หรือเครื่องหมายที่แสดงสามารถเคลื่อนที่หรือเปลี่ยนได้ และแบบไม่เคลื่อนที่หรือเปลี่ยนไม่ได้ คือ ข้อความ ภาพ หรือเครื่องหมายที่แสดงปรากฏนิ่งอยู่กับที่ เปลี่ยนไม่ได้ เช่นป้ายพลิกสลับที่สามารถแสดงข้อความหรือโฆษณาได้สามด้าน จัดว่าเป็นป้ายแบบเปลี่ยนได้ และให้คิดภาษีเป็นหนึ่งป้าย และใช้อัตราภาษีของด้านที่เสียภาษีสูงที่สุด แต่ป้ายที่มีไฟกระพริบ ไม่ถือเป็นป้ายเคลื่อนที่หรือเปลี่ยนได้ ให้ใช้อัตราภาษีป้ายแบบไม่เคลื่อนที่หรือเปลี่ยนไม่ได้ ส่วนป้ายล้อเลื่อนที่ติดล้อเคลื่อนที่ได้ ไม่ถือเป็นป้ายเคลื่อนที่หรือเปลี่ยนได้ ให้ใช้อัตราภาษีป้ายแบบไม่เคลื่อนที่หรือเปลี่ยนไม่ได้ ส่วนป้ายที่มองเห็นได้หลายด้าน ให้คิดภาษีป้ายแยกกันเป็นคนละป้าย แต่ป้ายที่มีหลายป้ายอยู่ในโครงสร้างผืนเดียวกัน ถ้าไม่สามารถแยกออกจากกันได้ ให้คิดภาษีเป็นป้ายเดียว และจำนวนภาษีป้ายจะถูกคิดจากขนาดพื้นที่ของป้ายเป็นหลัก โดยคิดจากส่วนที่กว้างกับส่วนที่ยาวที่สุดของป้าย แต่สำหรับป้ายแถบสีที่คลุมขอบหลังคาของอาคารสถานที่จำหน่ายน้ำมัน คิดพื้นที่เฉพาะส่วนตัวอักษรหรือเครื่องหมายเท่านั้น ไม่นำพื้นที่แถบสีมาคำนวณพื้นที่รวมกับป้าย ในส่วนป้ายของส่วนราชการ ทั้งส่วนกลาง ส่วนภูมิภาค และส่วนท้องถิ่น จะได้รับการยกเว้นให้ไม่ต้องเสียภาษี และหากเป็นป้ายสนับสนุนงานของราชการ ที่มีโลโก้ของผู้สนับสนุนเอกชนอยู่ จะต้องเสียภาษีป้ายในส่วนที่มีข้อความหรือโฆษณาด้วย และป้ายบอกทาง ป้ายริมเขตทางหลวง ถ้าเป็นของหน่วยงานรัฐจะได้รับยกเว้นไม่ต้องเสียภาษี และหากเป็นป้ายบอกทางไปยังสถานที่ของเอกชน จะต้องเสียภาษีป้ายตามปกติ ภาษีป้าย พัฒนาท้องถิ่น พัฒนาชาติ